สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Spore มันอ่านว่า Spore นะครับ ไม่ใช่สเปิร์ม และเกม Spore นะครับ เป็นเกมที่ทุกท่านก็คงรู้จักอยู่แล้ว เป็นหนึ่งในเกมที่ผมคิดว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดตลอดกาลเลยก็ว่าได้
เพราะว่ามันอนุญาตให้คุณสร้างตัวละครเป็นรูปกระ
สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเลือกดาวเกิดนะครับ ดาวดวงนี้น่ารักดี โอเค ผมจะเลือกดาวเกิดเป็นดาวดวงนี้ แล้วเราเราต้องเริ่มที่ cell stage cell stage กินผักหรือกินเนื้อ กินผักกินเนื้อ กินผักกินเนื้อ กินเพื่อกินหนัก กินเพื่อกินหนัก กินผักกินเนื้อ กินเธอทั้งตัวและหัวใจได้ไหม งั้นเราจะเป็นสัตว์กินผักแล้วกันครับ เราจะเป็นมังสวิรัติเรื่องความยากนะครับ ระดับผมอยู่แล้ว มันก็ต้องเล่น easy แหละ ตั้งชื่อดวงดาวนะครับ มันต้องเป็นมีการใช้ชื่อภาษาญี่ปุ่นนะก็ต้องมีคำว่า I หน่อยที่แปลว่าความรักนะ แล้วก็มีภาษาอังกฤษหน่อยคำว่า hear ได้ยินนะครับ แล้วก็มีภาษาอะไรสักอย่างที่มันจะเป็นแบบไม่มีอะไรครับ Attack Helicopter นั่นแหละครับไปนานมาแล้วในจักรวาลอันไกลโพ้น นี่ไม่ใช่ Star Wars คุณเห็นก้อนหินลูกนี้ไหมครับ มันมาจากดาวคริปตัน ผมต้องหยุดเล่น Pop Culture Reference ล้อเล่น ผมไม่หยุดหรอก ดูดาวนั่นสิ มันสวยงามมากเลย มันคงจะแย่หน่อยนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ น่าเศร้าจัง ไดโนเสาร์เพิ่งสูญพันธุ์ น่าทึ่งมากนะครับ ที่เราเป็นแค่สัตว์เซลล์เล็กๆ ที่ออกมาจากก้อนหิน เย้ ดูตัวเราสิน่ารักจังเลย เป็นสัตว์กินพืช แต่ก็อีกไม่นานหรอก เขาเพิ่งถูกแดก แต่เราก็สามารถไปแย่งแดกเขาได้ เราสามารถว่ายน้ำไปเก็บ part ใหม่ได้ครับ เราสามารถผสมพันธุ์ได้แล้วนะครับ เพื่อวิวัฒนาการตัวเองจากการปี้ให้ผมได้ผสมพันธุ์เงิน เร็วนะ แค่มองหน้ากันก็ออกไข่เหมือนปลาทองอะตัวละครของเราก็ควรจะชื่อชื่อภาษาญี่ปุ่น ผสมกับภาษาอังกฤษแล้วก็ โอ้ไม่มีอะไรครับ เราจะตั้งชื่อเผ่าพันธุ์นี้ว่าคานย่อมาจากคานรัฐบุตรแดกเนื้อ เอออร่อย อ้าวมึงมานี่เลย ไปไหนล่ะอ้าว เรียบร้อยสันติไม่ใช่คำตอบครับ ผมบอกเลยตอนนี้ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะรอด ไปไหนแล้วเรียบร้อยวู้ฮู้ เราจะกินทั้งพืชกินทั้งผักกินทั้งเนื้อ เรียบร้อย แดกแม่ง วิ่งเข้าปากเลย เย้มาได้เวลาแล้วกินทุกอย่างที่ขวางหน้าไปหนูอาอร่อยจังเลย ไปไหนไอ้ตาเดียว คิดว่าแน่งั้นเหรอฮะ คุณทำอะไรไว้ครับ อืม เรียบร้อยวู้ฮู้ งามงามงามไปไหนล่ะอ้าโดนช็อตอืมมึงซ่านะมึงซ่านะ อ้า โอเคอ่ะผมไม่เห็นเข็มมันเอาเป็นว่าช่างมันเถอะงามงามเอ้ยสวัสดีครับขอกินหน่อยสิขอกินหน่อย เฮ้ยในที่สุดผมมีสมองแล้วเราขึ้นบกกันเลยดีกว่ามาเย่ดูวิวัฒนาการของเราสิกลายเป็นไอตัวนี้ตอนแรกเราเป็นตัวนี้แล้วก็มีเขางอกแล้วก็แดกเนื้อเลยกินผักอยู่ดีก็แดกเนื้อโอเคสุดยอดมากเราเป็น omnivore นะครับเรากินทั้งพืชกินทั้งเนื้อพอเรามีหนวดด้วยน่ารัก มีลูกตาไอเฮียหน้าแม่งโคตรโง่ โอเคไอ้นี่ทำให้เราสามารถ sprint ได้สามารถวิ่งได้ Why not <laughs> ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยดีมากเลย texture เหมือนหนังไข่เลย ขึ้นมาบนบกแล้วแล้วผมขอบอกว่าไอ้ตรงที่อยู่ระหว่างขามันไม่ใช่กระเจียวคิดว่ามันเป็นสะดือแล้วกันเย้เผ่าพันธุ์นั่งโง่นี่ขึ้นมาบนบกแล้ว และแล้วหายนะของโลกก็ได้ได้เริ่มต้นขึ้น อ่าผลไม้อ๋อผลไม้ก็โออิชิเดสเน่ในหัวผมจินตนาการว่าไอ้ตัวเนี่ยมันมีเสียงแบบเสียงมันต้องเป็นเสียงหล่อหล่อเข้มสวัสดี สวัสดีคุณต้องการอะไรครับคุณต้องการโอ้เย่หืม นี่กูเป็นตัวเมียเหรอเผ่าพันธุ์เราสามารถสร้างตกแต่งหน้าตาของเราได้แล้วเอาปากมึงออกไปเอาหนวดเทียนี่ด้วยโง่ชิบหายและต้องเป็นเผ่าพันธุ์ทรงปัญญาของโลกใบนี้นะครับผมว่าเราลดขนาดหน้าอกลงครับอกใหญ่เติมเต็มได้เพียงฝ่ามือครับแต่ก้นใหญ่เติมเต็มทั้งหัวใจฮ่าฮ่าด้วยเผ่าพันธุ์หน้าโง่นี่สิตอนแรกมันขึ้นมาพวกนายคงจะคิดว่ามันจะเป็นนกแต่ตอนนี้มันไม่ใช่อีกต่อไป มันคือตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ตัวลายนี้ อาหารอาหารไม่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 เราเจรจาทุกอย่างด้วยสันติวิธีครับ ผลไม้ กูกินแต่ผลไม้เนี่ยกูอยากกินเนื้อบ้างอะ สวัสดีตัวอะไรอะลูกขนุนเหรอสวัสดีลูกขนุนคุยกันหน่อยมา เย้ลูกขนุนมีความสุขแล้วก็ดีใจสนมึงโดนกูแดกไรเปรตขอกินเนื้อหน่อยครับไปดูอู้มีคนอยากผสมพันธุ์ เย่ออกมาแล้วเจ้าตัวน้อย ฉันเดินหลงทางอยู่กลางผู้คนไอเผ่าพันธุ์นี้มันดูดุเว้ยไม่ได้การละฟล็อกมานี่เย็ด เราสามารถเรียกเผ่าพันธุ์อื่นมาได้ ทำการโจมตีเป้าหมายมันไส้แดกแม่งเลยทุกคนทำได้เยี่ยมมากคิดว่าห้าวกับเราอย่ามาห้าวไอ้ไอ้นี่มันสู้อ่ะมันสู้อ่ะมันสู้อ่ะเอออะไรเหรอฮะซ่าเหรอฮะเลือดน้อยแล้วยังไงฮะกูมีพวกเยอะอืมอะไรเป็นปลาเป็นปลาก็อยู่ส่วนปลาอืม ผลไม้ผลไม้ summon frog ออกมา มาแล้ววู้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 ไอเฮียตัวเฮียอะไรอะแมงสาบเหรออย่ามาเข้าใกล้กูไอพวก เย้ quest เสร็จแล้วไปแมงสาบเราไปที่นี่กันดีกว่ากูไปแล้วมึงไม่ต้องตามกูได้ไหมมันน่ากลัวมากเลย บอกว่าอย่าตามไงที่กูเลี้ยงแมงสาบเป็นหมาเลยเนี่ยโซเดมากอมหลังจากการวิวัฒนาการมาอย่างเนิ่นนานตอนนี้ชนเผ่าของผมก็เป็นเผ่าที่มี thick ass ที่สุด Look at that thick ass ไปไหนอะ เดี๋ยวโอ้เศร้าจังฟักแล้วเย่กูออกมาแล้วดูตูดสิเผ่าพันธุ์ของคุณไปที่รังใหม่เออกูว่าตามนั้นผมไม่สามารถละสายตาจากตูดนั้นได้ให้ตายเถอะ อะไรนี่เฮ้ยอุบัติเหตุยานอวกาศตกเฮ้ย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 อะไรนี่อะไรนี่ตกจริงเปล่าไม่ใช่จัดฉากนะ เกิดอะไรขึ้นโอ้ไม่ อุกกาบาตตกไม่นะอุกกาบาตตกอุกกาบาตตกทำไงดีผสมพันธุ์กันดีกว่ามา ไอ้แก๊งนายน่ะมาเจอกันหน่อยไหมเผ่าพันธุ์พวกเรานะถูกฝึกมาเพื่อร้องเพลงประสานเสียงอย่างหล่อเท่ พวกนายสู้ไม่ได้หรอก เอาล่ะตอนนี้เรามี ดี เอ็น เอ สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้วถึงแม้ว่ามันจะยังเฮ้ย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 มันตีพวกเรามันตีเพื่อนเรามึงโอ้โหเลือดสองร้อยกว่ากูกูม้วนตัวกลับก่อนไม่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  โอ้ในระหว่างที่เขากำลังสู้กันเราก็ผสมพันธุ์กันดีกว่า
Two thousand years later.
กูทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยอ้าวมึงย้ายรังอีกแล้วเหรอ เย้ชิบหายมันมาแล้วหนีเร็วหนีเร็วอ่ะ เฮ้ยเหี้ยมาสวัสดีครับตรงนี้กระดูกเยอะดีนะครับขออนุญาตเดินผ่านครับ ทำไมต้องทำหน้าไม่เป็นมิตรแบบนั้นนะครับคุณผมแค่เดินผ่านนะครับเหยียบย่ำเหยียบเหยียบแม่งเหยียบแม่งเหยียบแม่งเหยียบไข่มันเตะไข่มันเตะไข่อืมมึงคิดมึงซ่าเหรออืมมึงโดนเตะไข่ นั่นเขากำลังทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ลิงฉลาด เฮ้ยจุดไฟได้แล้ว จุดเริ่มต้น ของอารยธรรม เย้ ดีใจจังเลยชนเผ่ามึงเหลืออยู่แค่นี้เหรอวะเย้เราเป็นชนเผ่าแล้วครับตอนนี้โอเคเราสามารถสร้างนู่นสร้างนี่ได้แล้วโอเคตอนนี้นี่ครับการแต่งตัวชนเผ่าเราหล่อเท่จริงๆถ้าผมจำไม่ผิด gameplay หลังจากนี้ก็คือไปเจรจาสัมพันธไมตรีกับชนเผ่าใกล้เคียงหรือไม่ก็ฆ่าพวกแม่งให้หมด เย้เราเป็นมิตรกันแล้ว สิบเต็มสิบสวยงามดูวงดนตรีพวกนี้ครับพวกเขาเป่าอย่างเมามันเย้ดูตูดลูกกระดัดแอร์ ในเมื่อสันติไม่ใช่คำตอบไป ลุมปลาหอกให้มันโอ้มันยิงมันยิงสู้มันยิงสู้ เย้เผ่าพันธุ์มันถูกทำลายเราชนะแล้วเย้ yes เย้มีความสุขดูท่าเต้นดูท่าเต้นโจโจโจ เก็บไปเผาด้วยเสียงดนตรี เอาล่ะครับผู้นำที่ดีต้องรับใช้ประชาชนเมื่อมีภัยคุกคามเข้ามาเราก็ต้องจัดการ เรียบร้อยเราทำลายมันเรียบร้อยแล้วสุดยอดคิวเขาอีกหนึ่งสวยงาม เรียบร้อยครับ หนีไปซะไอ้พวกแมลงโสโครก เย่เราเก็บไปแล้วพวกมันถูกกำจัด เราสามารถไปสู่ระดับต่อไปได้แล้วครับ Government Center ของเราจะต้องสวยหรูครับ โอเคหลังจากตกแต่งทุกอย่างมาเกือบชั่วโมงหนึ่งผมก็ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วเย่เราจะสร้าง แผ่นดินที่ยิ่งใหญ่พวกมึงยังแต่งตัวกลางๆกันอยู่เลยแต่ว่าตึกข้างหลังมึงนี่เข้มแข็งกันมากเลยประชาธิปไตยประชาธิปไตยประชาธิปไตยเย่ Land Vehicle พาหนะของเราเหรอแน่นอนว่า Weave Wagon Yes ในที่สุดวีวาเกนของเราก็เสร็จแล้วครับ เย้เผ่าพันธุ์อันยิ่งใหญ่ของเรา กับรถที่หน้าตาดูไม่สมประกอบเท่าไหร่ เนื่องจากเราเป็นคนมีอารยะกันแล้วนะครับ ขายพวกนี้ทิ้งให้หมดไป โอเค เราแต่งตัวเสร็จแล้ว ดูไอ้หน้าตูดทางซ้ายนี่ เขาแต่งตัวดีกันมากเลย ดูท่าทางจะเมทัลกันมาก ดูโยกหัว บ้านเรือนก็ต้องสร้าง โอเค บ้านอยู่อาศัยจะชื่อตึกเทพซ่า โอเค ต่อไปก็สถานบันเทิงครับ โอเค เรียบร้อยครับ สถานที่เริงรมย์ของเราชื่อว่าโพไซดอน เขียนถูกปะวะช่างแม่งเถอะโรงงานชื่อว่า เอ็ม เอส เอฟ กันละกันนะครับ ดูในแผนที่ตรงนี้คือเป็นเกาะผม ดังนั้นผมจะยึดทุกอย่างบนเกาะนี้ให้เป็นของผมซะ เย้เย้
เราจะทำตามสัญญา
โอเค เราสร้างเรือได้แล้ว เราสร้างเรือกันดีกว่า เรือชื่อว่า วีฟคอเล yes และแน่นอนว่าผมเป็นคนที่บริหารเมืองได้สุดยอดมากๆคนหนึ่งครับ ดังนั้นก็อย่าคาดหวังอะไรเยอะ <laughs> เอาละครับ เรายกกองเรือศาสนาของเราไป Conversity แม่ง
เราจะทำตามสัญญา
เรียบร้อยเราต้องตั้งเมืองนี้เป็นอะไรสักอย่างใช่ไหมโอเค เป็น military ไป มาเราสร้างรถถังกันดีกว่า วิธีทำให้ศัตรูกลัวนะครับ ผมก็ต้องสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ จนเขาไม่อยากจะต่อกร ใช่แล้วครับ และสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับ ผมจะแต่งผมจะตั้งชื่อมันว่า Metal Gear อึ๊บ เรียบร้อย อี เอ็ม พี มึงโดน Metal Gear จัดการ Metal Gear Yes เรียบร้อยเรายึดเมืองมันได้แล้วครับ เฮ้ย เย้ เราคิดค้นเครื่องบินแล้วได้เวลาสนุกไล่พวกเปรตปลอมึงไม่เก็บศพข้างหลังเลยเหรอโอเค สร้างเครื่องบินนะ ตั้งชื่อยานว่าซูปาเนเนจีมาเป็นสีแดงแรงสามเท่า เรียบร้อย Metal Gear ยึดเมืองซะ โอ้ทำไมมันง่ายจังเลยฮะ โอเค ทีนี้ทั้งโลกก็เหลือแค่สีของผมกับสีแดงแล้ว โอ้โห สีแดงแม่งเยอะมาก เอาล่ะ convert ทุกเมืองให้เป็นเมืองของเรา Unlimited Power
เราจะทำตามสัญญา
อ้าว จบเลยเหรอ ใช้ทำไมตายแล้วจบเลย โอเค โลกใบนี้เป็นของคุณแล้ว เอาล่ะครับ คือผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบไปลุยอวกาศ ดังนั้นโลกใบนี้ก็เป็นของเราแล้ว เราก็จะอยู่กันอย่างมีความสุข อ่า yes มีความสุขยัง ยัง โอเค เจอกันคลิปหน้า สวัสดี สวัสดีครับ